อุดมการณ์นะครับและ DNA ของไอคอนเนี่ยยังคงชัดเจนแล้วผมเชื่อว่ามันจะถูกส่งต่อลงไปนะครับจากรุ่นสู่รุ่นให้กับพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคิดจะโฟกัสนะครับที่จะเป็น The Icon นะเป็นบุคคลต้นแบบแล้วเนี่ยลองทบทวนตัวเองด้วยสติดูครับว่าตลอดปีที่ผ่านมาเรา lost focus ไปแล้วกี่ครั้ง นะครับเราสูญเสียโฟกัสไปแล้วกี่หน แล้วปีนี้ล่ะ เราจะเป็นคนแบบเดิม หรือเราจะเป็นคนที่พัฒนาขึ้นมีโฟกัสที่มันชัดเจนขึ้น ไม่ยอมที่จะหลุดที่จะ lost focus เลย แล้วเราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมของเราให้มัน ยิ่งใหญ่ เติบโตมากกว่าเดิม สุดท้ายใจเป็นใหญ่ครับ ใจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับคุณโฟกัสแล้วคุณเลือกแล้วตั้งแต่ต้นปีนะผมบอกเลย365วัน ที่เหลือตลอดทั้งปีนี้นะจะเป็นทั้ง365วันที่โคตรมีคุณค่า กับชีวิตคุณสุดๆเลยนะครับ วันนี้เป้าหมายของผมต่อจากนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็ เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ นะครับ ผมว่าชีวิตคนเรานะครับ มันก็ต้องสายกลาง คือต้องสมดุลนะมันก็คงไม่ใช่สุดโต่งนะไปทางใดทางหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ฝากให้พวกเราเนี่ยมีวิธีคิดที่มันสมดุลตั้งแต่ต้นปีนี้เลยเพราะผมเชื่อว่าสมดุลแล้วมันจะมีพลังที่ทำได้ต่อเนื่องยาวนานพอแต่พอเสียสมดุลแล้วเนี่ย มันจะ ทำอะไรก็ทำไม่ต่อเนื่องไม่ยาวนานทำดีต่อเนื่องไม่ค่อยได้มันจะดีได้เป็นพักๆเหมือนกิ้งก่าทำทำหยุดหยุดอะนึกภาพออกปะเวลากิ้งก่ามันเดินอะ เดินเดินเดินแล้วก็หยุดแล้วหันซ้ายหันขวาแล้วลิ้น แล้วก็เดินตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็หยุดแล้วหันซ้ายหันขวาหันขวาซ้าย เราเป็นคนอะนะเราไม่ใช่กิ้งก่า เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ชีวิตให้มันแบบ สมดุล คุณว่าสิ่งสำคัญจริงๆในชีวิตมันคืออะไรอะ ผมว่าหนึ่งผมก็ยกให้ success ให้ความสำเร็จความสำเร็จผมว่ามันเป็นเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่งแล้วเราคงไม่เกิดแล้วก็ตายไปทั้งที่ยังล้มเหลวยังไม่สำเร็จในชีวิตถูกปะ เราก็ควรจะเป็นคนหนึ่งที่พูดได้ว่าเฮ้ยฉันเกิดมาแล้วสร้างความสำเร็จให้ชีวิตและให้ครอบครัวฉันได้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่า success หรือความสำเร็จเนี่ยคือสิ่งสำคัญ ในชีวิตนะสิ่งที่มันมีค่ามีความหมายจริงในชีวิตเกิดมาแล้วต้องเป็นคนสำเร็จ กับสองที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะก็คือ family นอกจาก success แล้วเนี่ยผมว่า family ก็คือครอบครัว นะครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเรามีครอบครัวที่อบอุ่นมีครอบครัวที่ประสบความ สำเร็จในการใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ย มันก็ fulfill อ่ะมันคงจะไม่ใช่สุดโต่งแบบโอ้ยทำแต่งานทำแต่งานโดยแบบ กูไม่ดูลูกดูพ่อดูแม่ดูอะไรเลยอ่ะนะกูจะเอาแต่สำเร็จแบบสุดโต่งเดียวก็ไม่ใช่นะแล้วก็ไม่ใช่อะไรที่ผมแนะนำด้วย ผมว่าคุณต้องรักษาสมดุลระหว่างสองเรื่องนี้ให้ดี ระหว่างเรื่องของครอบครัวนะครับที่คุณก็ต้อง เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ดีที่เติมเต็มให้ครอบครัว มันยังคงเป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นรักษาจิตรักษาใจนะครับรักษาสายสัมพันธ์ของการเป็นครอบครัวของคุณเนี่ยให้มันดี และถ้าสถาบันครอบครัวสถาบันหน่วยย่อยที่สุดเนี่ยมันทำได้ดีแล้วเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเราความสำเร็จในชีวิตล้วนแล้วแต่มาจากพื้นฐานของความสำเร็จจากการมีชีวิตครอบครัวที่ดี นะเพราะว่ามันเป็นแหล่งชาร์จพลังงานในวันที่คุณเหนื่อยในวันที่คุณล้าในวันที่คุณท้อในวันที่คนหลายๆคนไม่เข้าใจนะครับหรือในวันที่คุณก็ไม่รู้ว่าจะเดินต่อไปยังไง บางทีการกลับไปชาร์จพลังนะครับกับ ครอบครัวเราไปเห็นหน้าลูกเนี่ยบางทีมันก็มีพลังแล้วนะ ไปกราบเท้าพ่อไปกอดแม่นะครับไปกราบเท้าแม่เนี่ย มันก็ชาร์จพลังแล้วนะ เพราะเรายังคงเห็นอยู่ว่ามันยังมีคนที่เขารอคอยความสำเร็จของเราอยู่ และเขาก็โคตรปรารถนาดีกับเราเขาไม่คิดอย่างอื่นเลยนอกจากอยากให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆแต่แน่นอนเมื่อเราสำเร็จในชีวิตแล้วมันก็หมายถึงการ ที่เขาก็จะมีอนาคตที่ดีด้วยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีด้วยนะ เพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการรักษาสมดุลในชีวิตนะครับที่มันตัดขาดออกจากกันไม่ได้ก็คือเรื่องของความสำเร็จ แล้วก็เรื่องของครอบครัวนะครับเป็นสองคำที่เราต้องยึดถือ และรักษาสมดุลของมันเอาไว้ให้ได้นะฮะระหว่างคำว่า success กับคำว่า family สองคำนี้นะต้อง balance ให้ดี นะครับและชีวิตคุณจะสำเร็จแบบ สำเร็จระยะยาวเนี่ย นะคุณจะไม่มีทางไม่สำเร็จเลย นะเพราะว่าเรียกว่ามันสมดุล นะมันสมดุลนั่นเองนะครับ วันนี้ นะครับดีใจ ที่ได้ร่วมรบนะฮะเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องครอบครัวเดคอนทุกคน ก็จะยืนอยู่ตรงนี้แหละจะ support พวกเราไป นะครับ ตลอดนะครับ เอาให้มันส่งไปให้ถึงฝั่งฝันให้ถึงความสำเร็จกันทุกๆคน นะครับก็ไม่ต้องไปมองผมว่าเป็นคนอื่นคนไกลหรือเป็นใครที่แบบโอ้ สูงส่งนะครับหรือเข้าถึงได้ยากเข้าถึงไม่ได้เลยอย่าไปมองอย่างนั้น ให้มองเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งหรือให้มองให้เข้าใจอย่างถ่องแท้เลยก็คือให้มองว่า ผมก็คือคนในครอบครัวของเรานั่นแหละ นะครับให้มองเป็นพี่ ให้มองเป็นน้อง ให้มองเป็นเพื่อน นะถ้าอายุรุ่นราวคราวพ่อก็ให้มองเป็นพ่อ นะครับ ให้มองเป็น family ให้มองเป็นครอบครัว เพราะความหมายของคำนี้ผมว่ามันโคตรลึกซึ้งและมันโคตรมีค่าเลยนะคำว่าครอบครัว วันนี้ในบรรดา บอสนะทั้ง10คนเนี่ย นี่คือ family แรกเลยที่เราต้องเริ่มต้นสถาบันครอบครัวไอคอนเนี่ย ก็สมัครสมานสามัคคีและรักกันอย่างมากนะครับ10คนนี้ต้องบอกเลยว่า รักกัน ประหนึ่งพี่น้องที่คลอดออกมาจากท้องเดียวกัน ก็มากกว่าด้วยไม่รู้จะใช้คำว่าไงคือมันเป็นครอบครัวจริงๆแล้วก็ พี่น้องทุกคนที่วันนี้ร่วมสร้างธุรกิจด้วยกันผมก็มองว่า ทุกคนก็คือคนในครอบครัวนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ อยากให้มองเนาะ ด้วยความ สนิทสนมกันนะด้วยความเป็นกันเองกันอย่าไปมองแล้วโอ้ยห่างไกลกัน นะครับวันนี้ผมได้เดินทางไปที่ นคร ก็อบอุ่นนะ เพราะว่ามีครอบครัวเดคอนที่เขารู้ข่าว จริงๆผมไม่ได้ไปประกาศไม่ได้ไปอะไรนะก็แค่พูดซูมแค่นั้นน่ะ ว่าเฮ้ยเรามานครเรามา ในไข่ใช่ไหม เชื่อไหม มีพี่น้องครอบครัวเดคอนเนี่ยเขาตั้งใจเขาก็อยากไปเจอเราเขาอธิษฐานในใจเขาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวขอไปซึ่งวัดไอ้ไข่นี่โคตรใหญ่วัดเจดีย์นี่ใหญ่คือใหญ่ใหญ่มากผมไปผมยังทึ่งเลยว่าใหญ่จังวะอะไรอย่างเงี้ยใหญ่จริงนะครับเป็นวัดที่ใหญ่มาก เขาก็อธิษฐานจิตนะบอกขอให้เจอเราซึ่งโอกาสเจอไม่ง่ายอะโคตรยาก เพราะว่าคนเยอะมากคนอย่างกับหนอน แล้วก็โอ้โหวัดใหญ่จริงๆ เชื่อไหมเขาเจอผมจริงๆเขาบอกเขาเจอจริงๆแล้วเขาคิดว่าตอนพูดเนี่ยเขาคิดว่าเพิ่ง นั่งรถอยู่กรุงเทพแต่เขามาดักรอก่อนเลยซึ่งจริงไม่ใช่ตอนพูดนะผมลงเครื่องที่นครแล้ว แล้วผมพูดไปในรถตู้ระหว่างทาง ที่ขับรถจากนคร จากสนามบินนครศรีธรรมราช ไปที่วัดเจดีย์นะนายไข่ ก็ ปรากฏเขามารอแล้วเขาเจอจริงๆเจอเขาก็เข้ามาทักทายผมก็รู้สึกถึงความอบอุ่นนะ ก็รู้สึกเป็น family ก็ยังชวนเขาไปเอาไปไหว้พระกันนะให้เขาเป็นเหมือน local guide ไกด์ท้องถิ่นนำเราไปด้วยเลย นะครับเขาก็ดูแลเราเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนคนในครอบครัวรู้สึกอบอุ่นนะ รู้สึก happy ที่ได้เจอนะพี่น้องทั้งสองท่านนะชาวดิไอคอนนครนะที่มา ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยแล้วก็ยังชวนเขาไปนะไหว้พระเสร็จก็ไปจุดประทัด <laughs> ไปจุดประทัดด้วยกัน นะฮะเขาก็มาอยู่ดูแลเราเป็นอย่างดีนะก็ สวัสดีกราบลากันก็กลับกรุงเทพ happy ฮะ ผมว่ามันก็ไม่มี ธุรกิจอะไรมันจะมีความสุขขนาดนี้แล้วล่ะผมไปทุกจังหวัดผมมีพี่น้องอยู่ทุกจังหวัดอ่ะคุณว่าครอบครัวเราอบอุ่นไหมล่ะ คุณว่าคุณเป็นผมชีวิตมีความสุขไหม ย้ำอีกครั้งนะมันไม่ใช่เรื่องเงินนะ <laughs> ย้ำอีกครั้งมันไม่ใช่เรื่องเงิน คือเราไม่เท่าเทียมกัน คุณดูดิผมไปผมก็ เดินดูดน้ำถุงอ่ะ นะก็เป๊ปซี่10 กว่าบาทนี่แหละนะใส่น้ำแข็งดูดเอาเดิน นะก็บ้านๆนี่แหละนะไปกินก็ไปกินข้าวแกงข้างถนนนี่แหละนะครับ เรียกว่า Family เลย นะเข้าถึงง่ายจับต้องได้ลูบได้คลำได้ เจอตัวจริงกอดได้หอมได้นะกระโดดกอดได้เลย ไม่มีแบบว่ามาเยอะแยะมากมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เราครอบครัวเนาะก็ขอให้มีความสุขกันแบบคนในครอบครัวเพราะฉะนั้น ครอบครัวที่รักครับ สมาชิกในครอบครัวที่รักทุกคนครับ ไป Gold Dealer Night กันนะ <laughs> ไม่ใช่เป็นคนในครอบครัวแล้วไม่ไป Go Dinner Night ไม่ได้นะเพราะนี่มันงานปาร์ตี้ของครอบครัวเรานะ รวมถึง เรื่องทริปท่องเที่ยวด้วย ที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยริมทะเลเนี่ย ไม่ติดทริปไม่ได้นะติดทริปนะ อยากไปฉลองกับคนในครอบครัวนะ เพราะฉะนั้นครอบครัวครับ ไปด้วยกันนะครับ โอเคเอาล่ะวันนี้นะได้เวลาสมควรแล้วอยู่ด้วยกันมายาวนานจริงๆก็ นะมันเป็นจันทร์ต้นปีนะ ก็มีหลายเรื่องมากเลยที่อัปเดตข่าวสารแจ้งให้ทราบ แต่แน่นอนครับยังมีข่าวดีเยอะแยะมากมาย นะที่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบต่อใน วันจันทร์หน้าแล้วก็มีเนื้อหาอีกมากมายที่เราต้องมาพูดมาคุยกันนะกับ Boss Talk นะในการมาพูดคุย ถือว่ามาอัปเดตนะองค์ความรู้ต่างๆอัปเดต vision นะให้กับนักธุรกิจออนไลน์รุ่นน้องทุกๆคนกันละกันนะครับวันนี้ดีใจแล้วก็ ในโอกาสนี้ก็ขอ ให้พรปีใหม่นะในฐานะ นะเป็น ผู้นำครอบครัวแล้วกันนะ Big Family ของเราก็ขอให้พี่น้องครอบครัวดิคอนทุกคนเลยนะครับจงประสบความสำเร็จ นะครับในการสร้างธุรกิจออนไลน์กับบริษัทดิคอนกรุ๊ปนะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้มีกำไรหลักล้านต่อเดือนขึ้นไปกันทุกๆคนให้เป็น The Million Man นะเป็นมนุษย์เงินล้านกันทุกๆคน แล้วก็ขอให้ เมื่อประสบความสำเร็จแล้วขอให้เป็นคนที่ให้ เมื่อได้แล้วก็ขอให้เป็นคนที่รู้จักแบ่งปันส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนที่เดินตามคุณมาด้วยขอให้คุณเป็นจุดยืน นะครับที่จะ stand for นะ รู้ว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่มันเป็นความสุขจากการให้นะครับไม่ใช่แค่ความสุขจากการได้รับความสำเร็จเท่านั้น ความสุขมันจะกว้างขวางและยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะและผมเชื่อว่าคุณจะเดินทางไปถึงมันนะครับในที่สุด นะเมื่อปีนี้ ผ่านพ้นนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพทั้งสุขภาพกาย แล้วก็สุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงขอให้คุณมากไปด้วยสติ มากไปด้วยปัญญา แล้วก็ขอให้มากไปด้วยความอดทน นะครับ อดทนต่อปัญหาต่ออุปสรรคต่างๆนานาเพราะคุณธรรมที่ชื่อว่าความอดทนนี้ สำคัญอย่างยิ่งยวด ต่อความสำเร็จในชีวิตไม่มีหรอกคนที่อดทนได้น้อยและจะสำเร็จได้เยอะไม่มี มันมีแต่ยอดมนุษย์นะครับที่ฝึกตนมาดีแล้วนะมีความอดทนสูงเท่านั้นแหละ ที่คู่ควรกับความสำเร็จขนาดใหญ่ในชีวิตเพราะฉะนั้นต้องอดทนแล้วก็ต้องสู้ชีวิตต่อไปเพราะเราคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ กันทุกๆคน ขอให้แข็งแรงทั้งใจแล้วก็ไม่พอก็ขอให้แข็งแรงทั้งร่างกายขอให้แข็งแรงปลอดภัย ห่างไกลจากโควิด -19 นะครับขอให้คลาดแคล้วนะครับ จากอุบัติเหตุและคลาดแคล้วจากภยันอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวง ขึ้นชื่อว่าความขาดแคลนใดๆก็ขออย่าให้ได้มีกับชีวิตของพวกเราทุกทุกคน ขอให้มีแต่คำว่าได้ คำว่ามี คำว่าประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเราทุกๆคนตลอดปีนี้และปีต่อๆไป ขอให้มีแต่ความสุขสมบูรณ์บริบูรณ์ นะ ในทุกๆเรื่องที่เราคาดหวังปรารถนาหากเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยคุณงามความดีก็ขอให้จงสำเร็จสำลิดผล แต่สิ่งใดก็ตามที่คิดไว้แล้วมันไม่เป็นไปในทางที่ชอบนะครับไม่ประกอบไปด้วย คุณธรรมคุณงามความดีก็ขออย่าไปทำเพราะมันจะเป็นกรรมไม่ดีนะเดี๋ยวเราก็จะ <laughs> ไปเสวยผลของกรรมไม่ดีไปด้วยนะไม่เอานะครับ แล้วก็ขอให้เราเป็นผู้ที่คิดถูกเห็นถูกทำถูก นะเดินตามคนก็ขอให้ตามในทางที่ถูกจะนำพาคนก็ขอให้นำพาไปในทิศในทางที่ถูก พอทุกอย่างถูกต้องหมดแล้วขอให้ชีวิตเราขึ้นอย่างเดียวไม่มีลง นะเจอชีวิตที่มั่นคงแข็งแรงนะไม่มีชีวิตที่มันถดถอยหรือเสื่อมถอยลงเลยนะครับ แล้วก็ขอให้เรามากมายด้วยหมู่กัลยาณมิตรคือมิตรแท้มิตรดี ไม่ใช่บาปมิตรคือมิตรที่คิดชั่วและพาเราไปในทางเสื่อมในทางชั่วมิตรแบบนั้นขอให้อย่าได้มีในชีวิตเรานะขอให้เราคบ บัณฑิตไม่คบคนพาล ขอให้มีแต่กัลยาณมิตร ไม่ใช่แค่พันธมิตรด้วย พันธมิตรนี่มาสัมพันธ์พอได้ประโยชน์เท่านั้นพอหมดประโยชน์ก็จากไปไม่เอา ขอให้เรามากด้วยหมู่กัลยาณมิตรคือมิตรแท้มิตรที่รักเราด้วยหัวใจ นะมิตรที่เป็นเสมือนหนึ่งใน family หนึ่งในผู้คนที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ในครอบครัวเรา นะขอให้เรา มีจิตใจที่มุ่งมั่นเข้มแข็ง และเป็นผู้ที่มีจิตใจ นะอ่อนโยน นะแล้วก็รู้จักที่จะรู้รักสามัคคีแล้วก็รู้ที่จะให้อภัย วันนี้ให้พรกันแบบคอมโบชุดใหญ่ เพราะไอ้ที่ผมให้หรืออธิษฐานให้เนี่ย ผมเชื่อว่ามันครอบคลุมและจำเป็น ต่อความสำเร็จของพวกเราทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ในชาติใดศาสนาใดทุกสิ่งที่ อวยพรไป มาจากพลังงานดีๆ นะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกับชาติศาสนาใดๆทั้งสิ้นเป็นความตั้งอกตั้งใจให้เรา ได้ในนั้นทุกสิ่งทุกประการ ผมก็ขอนะครับ เอาพลังงานดีๆที่ผมทำตั้งแต่อดีตชาตินะครับตราบจนปัจจุบันชาติแล้วก็อนาคตการภายภาคเบื้องหน้าที่ผมจะบำเพ็ญสร้างคุณงามความดี พลังงานที่ดีทั้งหลายก็จงมาส่งผลดลบันดาลให้ทุกคนสำเร็จสำลิดผลตามพรที่ให้ไปทุกสิ่งทุกประการตลอดปีนี้และตลอดไป ด้วยเถิดสาธุนะครับอ้าวรับพรกันไปนะครับ <laughs> เอาล่ะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่จันทร์หน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณบิ๊กบอสพอนะคะ ขอหัวใจแทนคำขอบคุณนะคะสำหรับคำอวยพรชุด combo นะคะ ซึ่งอังไม่ต้องอวยพรอะไรแล้วนะคะเพราะบอสควบคุมกับคำอวยพรให้กับทุกๆคน เดี๋ยวอังขอสรุป จะบอกว่าสรุปสั้นๆนะคะ <laughs> แต่เนื้อหายาวมากนะคะ เพราะว่าโห วันนี้ใครไม่เข้าพลาดมากๆนะคะ จะบอกแบบนี้ค่ะว่าวันนี้นะ สิ่งแรกเลยเดี๋ยวอังขอ สรุป wrap up สั้นๆให้กับทุกคนนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคนสำเร็จในทุกๆตำแหน่งตั้งแต่ Platinum Dealer นะคะ Presidential Dealer ค่ะ Wisdom Dealer นะคะ Crown Dealer Royal Crown Dealer นะคะ และตำแหน่งสูงสุดนะคะ Emerald หนึ่งเดียวนะคะ พ่อหนุ่มแม่โน้ต พ่อหนุ่มแม่โน้ตนะคะ กับเงินรางวัลพิเศษที่ได้จากพ่อใหญ่บิ๊กบอสพอของเรานะคะ เป็นเงินสด 2 ล้านบาทนะคะ จะจัดงานนะคะ เฉลิมฉลองพร้อมกับดินเนอร์หรู ให้คุ้มให้สมเกียรติกับที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำเพื่อส่งต่อจริงๆนะคะสำหรับพ่อหนุ่มแม่โน้ตนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ ก็จะเป็นมกราล่าเงินสด 350 TP 7,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นที่ 2 คือ Gold Dealer Night เราจะจัดงานขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คนที่สามารถไปได้คือคนที่ทำคุณสมบัติเป็น Gold Dealer Night ภายในเดือนมกราคม หรือ Gold Dealer Night นะคะ ที่เป็นในปีที่แล้ว 2021 หรือ Gold Dealer เก่านั่นเองนะคะ ให้สร้าง1 Dealer ติดตัวหรือ Qualify ตำแหน่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น Gold เป็น Plat เป็น Grand เป็นตำแหน่งอะไรก็ตามให้คุณ Qualify หรือสร้าง1 Dealer ใหม่นั่นเองนะคะ ติดตัวนะ และสำหรับ Gold Dealer ปี 2020 นะคะ ที่ค้างโปร Gold Dealer Night ให้ลงทะเบียนได้เลย คุณจะรับสิทธิ์นะคะ แต่คุณต้องรักษาสิทธิ์ของคุณไปลงทะเบียนในระบบจะมีการตรวจเช็คได้นะคะ อ่ะ แล้วก็โปรโมชั่นที่ 3 The Millionaire นะคะ ต้องบอกว่าเป็น challenge กันแบบทั้งปี ให้คุณไม่หลุดโฟกัสนะคะ ในการสร้าง โอเคไหมในการสร้างทีม ซึ่งจะมีคะแนนนะคะ ตั้งแต่ Supervisor เนี่ย 1 คะแนน ส่วนถ้าคุณสร้าง dealer นะคะ dealer ก็คือ 10 คะแนน ชิงรางวัลนะ ต้องบอกว่าเป็นการสะสมทั้งปีไม่ให้คุณหลุดโฟกัส แล้วชิงรางวัลใหญ่ถึง 1 ล้านบาทในรางวัลที่ 1 นะคะ รางวัลที่ 2 400,000 บาท <coughs> และรางวัลที่ 3 100,000 บาท อ่านโปรกันแบบใจสั่นไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วค่ะ ยังไม่หมดนะคะ สักครู่นะคะ จดไว้ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ค้างไว้สำหรับโปรโมชั่นที่ 4 แง้มนิดๆว่าเป็นโปรท่องเที่ยว ตอบไม่ได้นะคะ ว่าเป็นโปรท่องเที่ยวสุดหรู ไม่เคยจัดแล้วไม่พรีเมียมสักทีสำหรับที่นี่นะคะ ค้างไว้เดี๋ยวน่าจะมาอัปเดตให้ในครั้งต่อไปสำหรับโปรโมชั่นนะคะ แล้ววันนี้ค่ะบิ๊กบอสพลอยยังมาให้สูตร ความสำเร็จนะคะ หลายคนถามว่าเริ่มต้นปีใหม่เราจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาก็ตามนะคะ ท่านให้สูตรสำเร็จไว้แบบนี้ค่ะ นั่นคือนะคะ ข้อแรกให้คุณเรียนรู้ค่ะ และข้อที่2นะคะ ให้คุณนำไปลงมือทำ แล้วข้อที่3ให้คุณประเมินผล เพียง3ข้อจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วเริ่มต้นนะคะ กับที่ The iCon ประสบความสำเร็จอย่างไม่หลุดโฟกัสนะคะ วันนี้สิ่งที่ท่านมาให้สูตรความสำเร็จที่พลาดและไม่อยากให้ทุกคนแบบ พลาดความสำเร็จนั่นคือพลังงานของการโฟกัส โฟกัสคือการรวมมาในจุดเดียวนะคะ คือพลังที่มุ่งไปจุดเดียว ถ้าหลายจุดไม่เรียกโฟกัสนะคะ คือรวมพลังงานทั้งหมดไปที่จุดจุดเดียว แล้วจะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จ ท่านนะคะให้เราออกมาทำทุกอย่างอย่างมีสติ สำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน นะคะ และขอให้ทุกคนนะเป็น เขาเรียกนะซึมซับส่งต่อ DNA The Icon นั่นคือสำเร็จแล้วต้องให้ได้แล้วแบ่งปัน ให้คุณยืนนะคะ เป็นจุดยืนส่งต่อความสำเร็จ ยิ่งสำเร็จยิ่งต้องโฟกัส ยิ่งสำเร็จยิ่งต้องส่งต่อความสำเร็จให้กับทุกๆคน สองสิ่งนะคะที่ท่านฝากไว้ว่าถ้าอยากสำเร็จอย่าขาดสมดุล อย่าขาดสมดุลในชีวิต เพราะถ้าคุณขาดสมดุลมันจะทำให้คุณไม่อยู่ต่อเนื่องและไม่ยาวนานพอนะคะ สมดุลที่ท่านแนะนำท่านบอกว่าสองสิ่งที่สำคัญ สิ่งแรกคือความสำเร็จในชีวิต และสิ่งที่สองคือครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวส่วนตัวของท่านและครอบครัว ออนไลน์ The Icon Group นะคะ ขอบคุณต้องบอกว่าขอบคุณ Big Boss พอนะคะ ที่ยืนหยัด แล้วก็มีแต่หัวใจของคำว่าให้ ส่งต่อ DNA ของคนต้นแบบวันนี้นะคะ MC แม่อังนางฟ้าขออวยพรให้ทุกคนค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วโฟกัสเป็นคนที่สำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน วันนี้ค่ะ ก็ส่งทุกคนเข้านอนนะคะ Good night ขอให้สำเร็จแล้วเจอกันที่งาน Go Dealer Night และทริปท่องเที่ยวที่จะทราบในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สามารถกดลิฟต์ออกได้เลยค่ะ